แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าอีกนะครับผมเกี่ยวกับมารนี่ นะ ใครรู้จักพระอุปคุตมั้งฮะนะพระอุปคุตเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในไตร เขาเรียกว่าไตรภิกษุมหาโชคมหาลาภ มีด้วยกันสามองค์คือหนึ่งพระสังกัจจายสองพระศิวลีสามคือพระอุปคุตพระอุปคุตมีชีวิตหลังพุทธปรินิพพานไปแล้ว อยู่ในสมัยพระเจ้าอาโศกมหาราชแห่งแคว้นมคธเมืองปัตตลีบุตร นะครับนะ เมืองหลวงตอนนั้นคือเมืองปัตตลีบุตรท่านนะครับสถิตอยู่นะครับ นะยังสะดือทะเลก็คืออยู่ใต้บาดาล นะครับ ทุกสิบห้าค่ำวันพุธแต่ไม่ได้ระบุเดือนนะ ทุกสิบห้าค่ำวันพุธท่านจะขึ้นมาบิณฑบาต อาจจะแปลงกายมาเป็นเณรก็ได้ นะอันนี้ตามความเชื่อของล้านนามีการใส่บาตรพระอุตภพพระอุปคุตนะครับ มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยก่อนนี้นะครับในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช นะครับพระเจ้าอโศกมหาราช นะ พุทธศาสนาเนี่ยได้ เขาเรียกว่า เจริญก้าวหน้ามากนะครับผม นะข้อมูลนี้นะครับมาจากนะ หนังสืออโศก อโศกทานทาน นะครับพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยนะครับ ทำสังคายนาพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยอยากจะฉลอง นะทำพิธีเฉลิมฉลองเรื่องของการสังคายนาพระไตรปิฎกจะจัดงานขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เพราะเป็นงานใหญ่ แต่กลัวงานนี้จะไม่สำเร็จเพราะว่ากลัวมารมาผจญ ทำอย่างไรดี จึงปรึกษากันกับพระเถรานุเถระในแคว้นปัตตลีบุตรเนี่ยว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี นะกลัวมารจะมาผจญเพราะว่าการทำสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยสะเทือนฟ้าสะเทือนดินไม่ใช่ทำกันง่ายๆ นะครับ บัดนั้นเองก็มีพญามารปรากฏตัวขึ้นจริงๆนั่นคือองค์พญาสรัสวตีมารเนี่ย นะครับปรากฏตัวขึ้นมายังไม่พอนะครับทำพายุเนี่ย เกิดขึ้นอย่างโกลาหลและหัวเราะอย่างสะใจมาก นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว พระภิกษุสงฆ์เนี่ยแตกตื่นตกใจกันอย่างมากเลยนะครับ นะมีเณรอยู่องค์หนึ่งตกใจขึ้นมาเลยบอกว่า ต้องไปอัญเชิญพระอุปคุตมาได้ถึงจะสำเร็จในเรื่องของการพิทักษ์รักษาพิธีนี้ไว้และปราบมารได้ นะครับ พระเจ้าอโศกจึงเชิญพระอริยะสององค์เนี่ยไปเชิญพระอุปคุตใต้สะดือทะเล นะครับพอพระอุปคุตเนี่ยรับนิมนต์เชิญขึ้นมาเรียบร้อย นะครับ นะเห็น พระเจ้าอโศกเห็นพระอุปคุตเนี่ยโอ้ทำไมผอมจัง ยังมีแรงที่จะปราบมารไหมเนี่ยทำไมท่านผอมขนาดนี้ นะพระเจ้าอโศกจึงขอทดสอบพระอุปคุตหน่อยนะจึงส่งช้างตกมันไปเชือกหนึ่ง ตะบันหน้าเข้าไปหาเลย สรุปว่าพระอุปคุตใช้เมตตาในการสยบช้างได้ โอเคถือว่าแน่หลังจากนั้นพระเจ้าอโศกจึงยอมรับนับถือพระอุปคุตนำมา ขอคำปรึกษาหารือในเรื่องของการทำพิธีสมโภชนะ พญามารรู้ว่ามี การป้องกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ จึงบอกว่าใครก็ไม่สามารถเหนือฉันได้ จึงปรากฏกายขึ้นมาโดยการทำพายุ นะพระอุปคุตรู้เลยว่าเป็นฝีมือของมารนะพระอุปคุตจึงใช้ความสงบ นะครับทำลายล้างพายุนั้นให้สงบลงพญามารตกใจเลยว่าโอ้โหอำนาจของข้าเนี่ยเหนือซึ่งจักรวาลทั้งหลายทั้งปวง นะครับ นะ มารก็ยังไม่พอบันดาลพายุเพลิงพายุไฟ นะสุดท้ายพระอุปคุตแก้ได้หมดนะครับ จนนะครับมี ครั้งมีตอนหนึ่งนะจนสู้กันไม่รู้จะสู้ไงแล้ว พระอุปคุตจึงใช้ประคตเนี่ยที่รัดเอวเนี่ย นะครับ มัดตัวพญามาร แล้วก็เสกด้วยมนตรานะครับ เป็นหมาเน่า ห้อยคอประจานพญามาร นะ แล้วก็เสกไว้อีกว่าให้คำสัตย์ไว้อีกว่าหมาเน่าทั้งหลายเนี่ยที่ที่พระอุปคุตเนี่ย ห้อยไว้แล้วเนี่ยหรือผ้าประคตที่มัดติดกับหมาเน่าเนี่ย มีคนแก้ได้เท่านั้นก็คือองค์พระอุปคุตเท่านั้น ใครก็แก้ให้พญามารไม่ได้ พญามารโหร้อนใจอย่างมากอับอายด้วย เหาะไปหาท้าวมหาพรหมก็แก้ไม่ได้ เหาะไปหาพระอินทร์ก็แก้ไม่ได้เหาะไปหามหาเทพองค์ใดก็แก้ไม่ได้จนพระอินทร์บอกว่าเอางี้ไปขอขมากรรมนะ ที่เคยล่วงเกินกับพระอุปคุต ขอขมากรรมไว้แล้วเดี๋ยวจะได้ดีเอง นะพญามารกลับมาแล้วก็ขอขมากรรมกับพระอุปคุตพระอุปคุตไม่แน่ใจเลยขยายประคตให้ใหญ่ขึ้นและผูกมารติดเอาไว้กับภูเขา นะครับ แล้วก็ทำพิธีนะครับในเรื่องของการสมโภชพระสงฆ์ก็ได้แสดงธรรมจนมารได้รู้สึก สงบขึ้นและมีจิตขึ้นว่าเออสมัยก่อนเราก็ปรารถนาพุทธภูมิเราก็เคยเป็นคนดีเหมือนกันก่อนที่เราจะได้บรรลุกลายเป็นพญามารเนี่ย ก็ระลึกนึกถึงไปว่าเออสมัยก่อนเนาะเราเคยปรารถนาพุทธภูมินะ นะก็จึงขอต่อพระอุปคุตขออภัยกับพระอุปคุตว่า พระอุปคุตฉันสำนึกแล้วนะต่อไปนี้เนี่ยจะไม่ได้มาเกะกะละลานอีกแล้ว พระอุปคุตก็ให้อภัย นะ ผู้อุปคุตบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยฉันเกิดไม่ทัน เกิดไม่ทันพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยอยากให้พญามารเนี่ย แสดงให้เห็นสักหน่อย นะพญามารบอกได้แต่ขอข้อแม้เดียวเลยคือว่า ห้ามกราบ ห้ามกราบฉัน นะพูดพระอุปคุตบอกว่า ลองทำดู นะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าท่านเกิดไม่ทันท่านก็บอกว่าได้ นะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย พญามาร เนรมิตกายเป็นพระพุทธเจ้าครับ นะ และมีสาวกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดขึ้นตั้งมากมาย นะครับอยู่ในนี้ด้วย นะทันใดนั้นเองพระอุปคุตและคณะของพระเถรานุเถระทั้งหลายเนี่ย ปิติขึ้นมาและได้กราบ ซึ่งพญามารแปลงเป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นพญามารตกใจบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวขี้กากกินหัวนรกกินกระบาล ไม่ได้แล้วท่าน ทำไมท่านทำอย่างนี้รับปากกับฉันไว้แล้ว ผู้อุปคุตบอกว่าไม่เป็นไร ฉันกราบซึ่งพระสาธิสลักษณ์ของพระเจ้าเท่านั้นไม่ใช่กราบเธอ นะหลังจากนั้นเป็นต้นมาพญามารเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มาละลานลาวีนั่นคือองค์พญาสรัสวตีมาร นะครับนะอันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับเรื่องราวของพญามารที่เกิดในพุทธศาสนาของเรา นะครับ